ในปีการศึกษา 2564 นี้ โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม เราจะได้มีการเปิดห้องเรียนพิเศษในระดับชั้นม.ปลายขึ้นมาอีกห้องหนึ่ง เป็นห้องเรียนพิเศษตำรวจทหาร ซึ่งเราใช้ชื่อว่าพรีคาเดต เราไม่ได้เน้นในส่วนของการที่จะเป็นนักเรียนเตรียมทหาร แต่ว่าเน้นที่จะเป็นนักเรียนใน10ของทุกเหล่า และก็ของตำรวจ ซึ่งเราจะรับ ในนักเรียนชั้นม.3 ที่สำเร็จการศึกษาแล้วเข้ามาเรียนต่อในระดับม.ปลาย โดยที่ห้องเรียนพิเศษนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นห้องเรียนสายวิทย์คณิตปกติที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแต่เด็กห้องที่ตั้งใจจะมาเรียนห้องนี้ก็คือมีเป้าหมายแน่วแน่เลยว่าเขาจะต้องเป็นตำรวจทหารในอนาคต เราก็จะเปิดเป็นห้องเรียนพิเศษอันนี้เพื่อรองรับ โดยที่เด็กห้องเรียนพิเศษตรงนี้จะต้องมีการสอบเข้า ห้องนี้เราจะรับไม่เกิน 30 คน เด็กในห้องเรียนนี้จะต้องมีการทดสอบนะคะ เป็นการสอบข้อเขียน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 เป็นการสอบข้อเขียนวิชาเฉพาะของเราเกี่ยวกับตำรวจทหาร อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการสอบเป็นข้อสอบกลางที่จะสอบเข้าม.4 ตามปกติ และจะมีการทดสอบสมรรถภาพด้วยนะคะ เกณฑ์ก็จะใช้เกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพเช่นเดียวกับนักศึกษาวิชาทหารของปี 1 เช่นเดียวกันนะคะ เป็นของเด็กผู้ชาย และเราก็จะมีพิเศษเพิ่มเติมคือเด็กจะต้องมีการ วัดเรื่องเกี่ยวกับส่วนสูงน้ำหนักด้วยเป็นเกณฑ์ในการที่จะเอาเข้ามาเรียนในตรงนี้นะคะเพื่อที่จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความ smart เหมาะที่จะเป็นตำรวจทหารในอนาคตนะคะ ในส่วนของวิชาเรียนจะเป็นวิชาเรียนวิทย์คณิตปกติ แต่จะเพิ่มเติมในส่วนของ วิชาพละศึกษาให้กับนักเรียน อย่างเช่นในชั้นม.4 เราจะให้เรียนวิชาว่ายน้ำทั้ง2เทอมเลย ทั้ง2ภาคเรียน เพราะว่า เด็กๆส่วนใหญ่ ถ้าจะไปสอบตำรวจทหารแล้วก็ไม่มีความสามารถในเรื่องเกี่ยวกับการว่ายน้ำก็จะทดสอบไม่ค่อยผ่านเป็นส่วนใหญ่นะคะ เราจะให้เด็กมีพื้นความรู้ทางด้านนี้แล้วก็จะได้ให้ฝึกเลย ส่วนม.5 กับม.6 ก็จะมีวิชาพละศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของสมรรถภาพร่างกาย ในรายวิชาอื่นๆในลักษณะอื่นๆ ซึ่งถ้าหากว่าพอเด็กจบม.4 แล้วเนี่ยเขาไปสอบเตรียมทหารได้ นั่นก็คือเขาก็จะไปเรียนเตรียมทหารเลย แต่ถ้าเขาสอบไม่ได้ เขาก็จะเรียนจนจบม.6 เพื่อที่จะไปเรียนต่อใน10ของทุกเหล่า และก็ เรียนของตำรวจนะคะ ส่วน ถ้าเขาเรียนจบม.6 แล้วเขาสอบตำรวจทหารอย่างที่เขาตั้งใจไว้ไม่ติดในปีนี้สามารถสอบในปีถัดไปหรือเขาจะไปเรียนต่อในสาขาวิชาอื่นในมหาวิทยาลัยก็ได้เนื่องจากว่าเขาเรียนวิชาวิทย์คณิตเป็นปกติอยู่แล้วหรือเขาจะไปเรียนเกี่ยวกับ วิทย์กีฬาวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ได้เพราะว่าเขาเรียนเกี่ยวกับวิชาทางด้านพละศึกษาเป็นหน่วยกิตเพิ่มเติมพอสมควร ส่วนนักเรียนหญิงนะคะเด็กผู้หญิงไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมห้องนี้มีเฉพาะเด็กผู้ชาย เราทำเป็นการทดลองหลักสูตรในปีแรกก่อน ในปีถัดไปนะคะในปีการศึกษา 2565 เราจะเปิดให้สำหรับเด็กผู้หญิงที่สนใจที่จะเป็นพยาบาลตำรวจทหารหรือจะเป็นพยาบาลของทั่วๆไปเราก็จะเปิดเป็นห้องเรียนหญิงล้วนสำหรับที่จะสอบเป็นพยาบาลค่ะ ใน เรื่องของการรับสมัครห้องเรียนพิเศษนี้จะเปิดประมาณเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็จะสอบ ในเดือนเมษายนส่วนรายละเอียดต่างๆวันที่ที่แน่นอนติดตามได้ในประกาศของโรงเรียนแล้วก็ในเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของโรงเรียนต่อไปนะคะถ้ามีสิ่งใดที่สนใจที่จะสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มบริหารงานวิชาการของโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมได้ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ